สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมเบาเก่งครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมา ทดลองนะครับเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ครั้งแรกนะครับ จากเตาเผาถ่านนะครับ เตาผีนะครับ บ่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จจังใดนะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่งต่อท่อขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม ครับผมตอนนี้กะ ควันกำลังเริ่มระอุเลยนะครับผม ในเตานะครับ เกิดการเผาไหม้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปิดปาก ปล่องไฟเรียบร้อยครับผมปล่องไฟจะอยู่ตรงนี้ครับผมเอา จอมปลวกนะครับ มาปิดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าได้ผลเป็นจังไดครับผมสำหรับน้ำส้มควันไม้ครับผม นี่ครับ เบิ่งปากปล่อง กำลังไหลเลยครับพี่น้อง หยดครับหยดเริ่มหยดแล้วครับ นี่ หยดติ๋งติ๋งเลยครับผม ครับกำลังหยดครับกะ ปล่อยให้เขาหยดไปเรื่อยๆนะครับกะมารอเบิ่งกระป๋องนะครับ ว่าจะเต็มจะล้นบ่ครับสำหรับวิธีเฮ็ดกะ ง่ายๆเลยนะครับผมกะ ใส่เป็นเหล็กแหลมนะครับ หรือด้ามเสียมนะครับ กระทุ้งให้มีรูขนาดใหญ่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาสังกะสีแผ่นสังกะสีรองนะครับบ่ได้สอดเข้าไปจนสุดนะครับนี่ครับ สอดประมาณนี้โอร้อนครับ ก็เอาสังกะสีนะครับม้วน ใส่เป็นลวดนะครับ มัด แล้วก็ใส่เป็นหลักนะครับค้ำไว้ ก็ถือว่าได้ผลนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หลายได้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกที่หนึ่ง สำหรับประโยชน์นะครับ จากน้ำส้มควันไม้กะ มีประโยชน์หลากหลายเลยนะครับผม เอาไว้ใส่ดับกลิ่นนะครับผมน้ำสวนน้ำรั้วน้ำสวนนะครับผม ใช้ดับกลิ่น เดี๋ยวออกมา อธิบายไกลๆนิดนึงครับ ถือว่าได้ผลอยู่ครับผม ครับสำหรับประโยชน์น้ำส้มควันไม้นะครับกะ ใส่ดับกลิ่นนะครับ กับเกี่ยวกับคอกเป็ดคอกไก่นะครับ แล้วก็ใส่แซ่เมล็ดก็ได้นะครับ ผมแซ่เมล็ดพันธุ์ ก็จะงอกเร็วขึ้นครับผมเกิดอัตราการงอกเร็วขึ้นนะครับแซ่เขานะครับ ก่อนจะหว่านก็เอาไว้แซ่เขานะครับผสมน้ำเจือจางครับผม แซ่เขาก่อนจะหว่านก็เฮ็ดให้เมล็ดเขานะครับ มีอัตราการงอกที่ดีขึ้นครับ นำการเกษตรนะครับกะ ใส่ราดรดโคนต้นไม้ก็ได้นะครับ พี่น้องป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าครับผมป้องกันเชื้อราป้องกันแมลงวางไข่ครับ นี่ครับสวนกล้วย เผาถ่าน แล้วก็จะพิเศษนิดนึงครับผม เพราะว่ามื้อนี้ผมใส่เป็นไม้ยูคานะครับ ในการเผา ก็จะได้เป็นน้ำส้มควันไม้จากไม้ยูคานะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ป่ายูคา แล้วก็ใส่เป็นใบยูคานะครับ มาปก มากลบ ก่อนจะกลบดินนะครับ ก็เอาใบยูคานะครับ มา ใบยูคาสดนะครับ มาคลุมไว้ก่อนนะครับ คลุมไม้ที่จะเฮ็ดถ่านครับผม ก็จะได้ทั้งน้ำส้มควันไม้แล้วก็เป็นสารสกัดจากไม้ยูคานำนะครับผม คิดว่าประสิทธิภาพในการไล่มดไล่แมลงนะครับ ก็จะดีขึ้นครับผม ถ้ามีมดมีหยังนะครับ ก็เอาน้ำส้มควันไม้ไปกำจัดได้นะครับพี่น้อง <coughs> สามารถเอาไปใช้กำจัดมดปลวกนะครับ แมลงต่างๆนะครับ เอาไปฉีดพ่นนะครับ พวกแมลงสาบ นำครัวเรือนก็ได้นะครับ รักษาบาดแผลก็ได้ครับพี่น้องนี่ครับ ผมไปดำนากลับมาครับพี่น้อง พ่อเพิ่นใส่เป็นอินทรีย์นะครับผม ใส่น้ำส้มควันไม้แล้วก็ EM นะครับผม จากบาดแผลนะครับ มีแผลอยู่ตรงนิ้วมือนะครับผม ดำนากลับมาหายเลยครับผม ก็เป็นข้อดีนะครับ ของการเฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์อย่างหนึ่งครับผม มีบาดมีแผลก็สามารถใส่รักษาได้ครับผม เอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ชุบสำลีทาบนบาดแผลได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันอ่อนนะครับผม นึกว่าจะตายแล้ว ขุดเฮ็ดถ่านพอดีเจอ นี่ครับ มันอ่อน ติดอยู่นะครับ มันอ่อน เดี๋ยวถ้าถึงเวลาขุด เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงครับผม มันอ่อน พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ง่ายๆครับผม จากเตาผี ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักนะครับ จะมาอัปเดตว่าจะได้หลายได้น้อยครับ สภาพอากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างลมนะครับผม เฮ็ดให้ควันบริเวณปล่องนะครับ ขึ้นมาได้บ่เต็มที่ครับผม ครับ อัตราการหยดก็จะประมาณนี้แหละครับผม ครับผมพี่น้องผมได้ทดลองนะครับ ทดลองเอาไอ้ กระป๋องเบียร์นะครับ มา ปิด ปากปล่องข้างบนนะครับ ผลการทดลองก็ปรากฏว่า อัตราการไหลนะครับ ไหลเร็วขึ้นนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหยดติงๆเลยครับผม ครับถือว่า ไหลเร็วขึ้น แล้วก็ได้ปริมาณเพิ่มขึ้น ครับผม เนื่องจากว่าท่อค่อนข้างจะสั่นนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าได้ผลครับผม คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ อ๋อ